เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay กับของ Evolve นะครับ หายหน้าหายตาไปนานก็ผมไปบวชมานะฮะ ก็อย่างที่ผมได้พิมพ์บอกเอาไว้ในวิดีโอตัวล่าสุดที่ผมทำก่อนที่จะหายไปนะครับ ระหว่างที่ผมหายไปก็ Evolve นะครับ มีอัปอัปเดตใหม่นะฮะ เป็นตัวละคร Medic ตัวล่าสุดนะครับ ที่มีชื่อว่า EMET นะครับ EMET เนี่ยชื่อย่อ EMET เนี่ยย่อมาจาก Emergency Medical Evacuation Technician นะครับ คือเป็นหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอ่อช่วยเหลืออพยพลี้ภัยแล้วก็รักษาเหมือนแบบก็เป็นแพทย์นะเป็นหน่วยแพทย์สนามนั่นแหละ ในสภาวะเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ แต่ปรากฏว่าตัวละคร Trapper ตัวล่าสุดแจ็คครับ ไปเก็บมันมาได้ฮะ แล้วก็จับเอ่อเอาโปรแกรมหุ่นรบใส่เข้าไปในตัวของเจ้าเจ้าหุ่นพยาบาลตัวนี้นะฮะทำให้มันกลายเป็นหุ่นสองบุคลิกครับ ก็คือจะสังเกตที่หน้าหน้าจอที่ด้านหน้าของ EMET นะฮะ จะมีหน้าที่เป็นสีฟ้า หน้าที่เป็นสีแดงนะฮะ หน้าที่เป็นสีฟ้าก็จะเป็นโหมดโหมดติ๋มนะฮะ โหมดคุณหมอ ส่วนหน้าที่เป็นสีแดงนี่ก็จะเป็นโหมดบ้าคลั่งนะฮะ บ้าเลือดแบบคอยสู้รบอะไรอย่างนี้ สาเหตุที่แจ็คทำอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาคิดว่าหุ่นที่เป็นหุ่นพยาบาลเนี่ยมันคงเอาไว้รบกับใครไม่ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใส่เจ้าโปรแกรมตัวนี้เข้ามา เหมือนกับที่เขามีสองบุคลิกเป็นแจ็คเกิลแล้วก็ตัวน้องแจ็คธรรมดาของเรานั่นเอง โอเค เรามาดูสรรพคุณของคุณหมอคนนี้กันก่อนเลยดีกว่าที่วิดีโอแกลเลอรี่นะ Medic EMET
Emmett is your robot medic. He keeps the team alive. Healing buoys heal nearby teammates.
ครับ
Place them in safe locations.
การฮีลของ EMET จะไม่เหมือน Medic ทั่วไปนะฮะ
They heal you and your teammates over time.
อุปกรณ์ฮีล หลักของเขาคือเป็นทุ่น ฮีลนะครับ
When you activate a healing burst, your buoys fire an even stronger healing burst.
เป็น ของวางเหมือน trap เหมือนกับดักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และ heal burst ของเขาเนี่ย heal burst ออกมาจาก
The respawn beacon brings back fallen teammates, so long as it is not destroyed before transmitting its signal.
ตัวทุ่นนั้นด้วยนะ และเมื่อ เพื่อนในทีมตายไปเขาสามารถที่จะ วาง beacon ตัว beacon เนี่ยจะทำให้เพื่อนกลับ
The replay cannon automatically fires homing missiles at any target hit by an aimed shot.
มาในสนามรบ เร็วขึ้นนะและนี่ก็ เป็นอาวุธประจำตัวของ เขาจะเป็นจรวดนำวิถีนะฮะ ค่อนข้างแรงทีเดียว อ่า ก็สั้นครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมาก เราจะมาดูเทคนิคขั้นสูงของ EMET กันอีกเที่ยว เมื่อกี้เป็นอธิบายอุปกรณ์พื้นฐาน
Dropping a healing buoy near an in-cap teammate is often the sneakiest way to revive them.
อ่านี่ ใช้ ชุบชีวิตเพื่อน ได้
Healing buoys even revive you, so it's a good idea to stay near them when fighting.
และแม้ กระทั่งชุบชีวิตตัวเองก็ได้นะฮะ ถ้าศพของเรา อยู่ใกล้ๆ
When firing your healing burst,
เจ้าทุ่นทุ่นฮิวนะ ฮะ
try to be near a healing buoy, as their heal bursts are stronger than yours.
อ่า
After successfully targeting your replay cannon, switch back to healing buoys while the missiles automatically fire.
Heal Burst จากทุ่นนี่แรงกว่า Heal Burst ใส่ตัว เองนะฮะ
If your initial replay cannon shot misses, continue to fire until you hit your target. Any missiles already airborne automatically redirect to your new target.
ปืนอธิบายว่าปืนนี้ถ้ายิง โดนจะนำวิถีนะฮะ โอเค นี่คือวิดีโอแนะนำตัว อ่า EMET เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลย เอาละครับ เรามาดู skill ของเจ้าตัว EMET กัน แบบเต็มๆอีกครั้งนะฮะ นี้ผมจะอธิบายไล่ไปทีละ หนึ่ง skill ว่าเอาของติดตัวของเขามีอะไรบ้างนะฮะ Replay Cannon เนี่ยจะเป็น EMET จะยิงกระสุนปืนนำวิถีออกมาจากนิ้วนะครับ แต่ว่าจะยิงกระสุนหลักเนี่ยออกมาจาก ตัวระเบิดที่บ่านะฮะที่อยู่บนบ่าที่เห็นเป็น เหมือนลูกเต๋าสี่เหลี่ยมสองอันนะฮะจะยิงจรวดออกมา โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยจรวดจะจรวดนำวิถีเนี่ยจะมีแปดนัดนะครับ เมื่อยิงเล็งยิงออกมาจากนิ้วเนี่ยจะเป็นกระสุนนัดแรกเนี่ยจะเป็นกระสุนชี้เป้า ถ้าโดนจุดไหนกระสุนนัดอื่นๆอีกเจ็ดนัดก็จะวิ่งไปที่จุดนั้น นะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้ถ้ายิงโดน monster แล้ว monster เคลื่อนเคลื่อนไหวเนี่ยกระสุนนัดอื่นๆก็จะติดตาม monster ไปตลอดเวลา นอกเสียจากว่ามัน monster จะหักเลี้ยวกระทันหัน หรือว่าหลบหลังกำแพงหลังมุมตึกทำให้จรวดเนี่ยไปไม่ถึงนะฮะโดน อขอบ อะไรต่างๆไปเสียก่อนนะฮะถือว่าเป็นปืนที่ มีประโยชน์มากแล้วก็ใช้ค่อนข้างแรงนะจากการทดลองเล่นมาไม่นานนะผมได้เล่นช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งกลับมา ข้อ ควรระวังของมันก็คือว่าถ้ากรณียิงนัดแรกไปไม่โดน นะครับสามารถยิงนัดที่สองนัดที่สามตามซ้ำได้เพื่อที่จะให้กระสุนนัดที่เหลือเนี่ยยิงโดนเป้าหมายให้หมดเพียงแต่ว่าอย่าลืมว่ากระสุนมันมีทั้งหมดแปดนัดต่อการ reload หนึ่งครั้งถ้ายิงนัดแรกไม่โดนกระสุนเหลือเจ็ดยิงนัดที่สองไม่โดนกระสุนเหลือหกนะครับ ก็มันจะยิงได้ประมาณ สามถึงสี่ นัดอะกระสุนทั้งแปดนัดก็จะออกจากรังเพลิงจนหมดแล้วก็มันก็จะบังคับเรา reload เพราะฉะนั้น ก็ยิงให้แม่นหน่อยก็จะเป็นการดีที่สุดแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะ อย่างที่เรารู้กัน Medic ไม่ใช่ คลาสที่เอาไว้ทำ damage อยู่แล้วนะฮะมาดูอุปกรณ์ตัวที่สองนะฮะคือ Healing Buoy นะฮะ Buoy ตัวนี้น่าจะแปลว่าทุ่นอะไรอย่างนี้ได้นะก็เป็นทุ่นที่ใช้ วาง เหมือนกับกับระเบิดเหมือนกับกับดักเหมือนกับ ระเบิดเขวี้ยงอะไรต่างๆของในเกมทุกชนิดที่จะถูกจำกัดเอาไว้ได้แค่สามชิ้นนะฮะมันจะเรา EMET จะสามารถวางไว้ได้แค่สามชิ้นแต่ละชิ้นจะฮิวเพื่อนในบริเวณตลอดเวลารวมถึงตัวเราด้วย นะครับ มันมีประโยชน์มากเพราะ สามารถใช้ฮิวเพื่อนที่ down ไปแล้วให้กลับขึ้นมาก็ได้หรือแม้แม้กระทั่งตัวเราเองที่ down ไปแล้วถ้าอยู่ในรัศมีการ heal ของเจ้าเจ้าทุ่นตัวนี้เราก็สามารถลุกขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติและ monster ไม่มีทางขัดขวางการ heal นี้ได้นอกเสียจากทำลายมันทิ้ง นะครับทำลายตัวทุ่นนี้ทิ้ง ทีเด็ดของไอ้เจ้าทุ่นนี้คือเมื่อเรามันจะใช้โดยวิธีการขว้างเหมือนขว้างระเบิด ลองนึกสภาพเปรียบเทียบกับระเบิด ระเบิดเหม็นของไฮนะขว้างเป็นวิถีโค้งเหมือนกันในระหว่างที่ขว้างหรือเมื่อขว้างไปแล้วเราสามารถใช้ควบคู่กับท่า Heal Burst ซึ่งเป็นท่าประจำตัวของ Medic ทุกตุทุกคนนะฮะที่จะ heal อ่าเป็นบริเวณรอบๆตัวนะครับ ซึ่ง Heal Burst ที่ออกมาจากเจ้าทุ่น ของ EMET เนี่ยแรงกว่า Heal Burst ของตัว EMET เองอีกนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าอยากให้การ heal มีประสิทธิภาพ คือให้เขวี้ยงทุ่นออกไปและให้เพื่อนวิ่งเข้าไปหาทุ่นแล้วกด Heal Burst เพื่อนจะได้เลือดเยอะกว่า ตัว Heal Burst ที่ได้จากคนที่ยืนอยู่ข้างๆ EMET โดยตรง นั่นเองนะฮะอันนี้เป็น เป็นทีเด็ดอย่างที่หนึ่งทีเด็ดอย่างที่สองเมื่อเขวี้ยงออกไปแล้วเจ้าทุ่นออกไปแล้วเนี่ยขณะที่มันอยู่กลางอากาศก็สามารถใช้ท่า Heal Burst ได้เหมือนกันครับ ใช้เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่คับขันได้ค่อนข้างดีมาก อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายมีชื่อว่า Respawn Beacon Respawn Beacon เนี่ย เอ่อเกิดจาก ระบบเก่าของตัวเกมระหว่างพัฒนานะสมัยช่วงแรกๆของตัวเกมเนี่ยทีมพัฒนาเขา ดีไซน์เกมไว้ว่าหากมีสมาชิกในทีมสี่คนคนใดคนหนึ่งตายไปเนี่ยการที่จะนำผู้เล่นกลับมาได้เนี่ยไม่ใช่รอเวลาสองนาที dropship แต่เป็นการที่จะต้องวาง Beacon คือวางเหมือนกับเสาเสาสัญญาณเนี่ย แล้วก็เรียกยานให้มาส่งเพื่อน นั่นคือ ดีไซน์ตอนแรกของเกมแล้วถูกโละทิ้งไป และใช้เป็นระบบ dropship คือเมื่อมีสมาชิกในทีมตาย เวลานับถอยหลัง สอง นาที ถ้ายังครบเมื่อไหร่ เพื่อนที่ตายไปทุกคนก็จะกลับมาหมด แต่เจ้าตัว Respawn Beacon เนี่ยของ EMET เนี่ย เมื่อมีสมาชิกในทีมตาย เราจะสามารถวางเจ้า beacon ได้ เจ้าเจ้าเสาสัญญาณนี้ได้ แต่ถ้าไม่มีคนตายวางไม่ได้นะฮะ วางไม่ได้เลย แต่เมื่อเราวางไปสำเร็จแล้ว ถ้าเสานี้ไม่ถูกทำลายไปเสียก่อน สมาชิกในทีมที่ตายไปแล้วรอ dropship ปกติ จะกินเวลา สอง นาทีเนี่ย จะเหลือเพียงแค่ สามสิบ วิเท่านั้นนะฮะ สามสิบ วิเท่านั้น ซึ่งจะเร็วมากแล้วก่อกวน monster ได้ดีมาก แต่นั่นเองก็คือจะต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร มีการคุ้มกันเจ้าตัวเสาสัญญาณนี้ไว้ให้ดีที่สุดนะฮะ ไม่ให้มันถูกทำลายก่อน ไม่เช่นนั้นแล้ว ก็ต้องไปรอ delay skill อีกรอบหนึ่งนะฮะ มันก็จะเสียเวลาไปอีก แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของ EMET ก็คือ Heal Burst ที่ผมบอกไป Healing Burst เป็นท่าประจำตัวของ Medic ทุกคนอยู่แล้วที่จะใช้ Heal เพื่อนร่วมทีมนะฮะ เอาละหลังจากอธิบาย skill ต่างๆไปแล้ว เรามาดู gameplay ของ EMET กันเลยผมก็เล่นกับ bot นะฮะ ไม่ปรับตัวละครใดๆนะฮะ เจอ raid แล้วก็ในทีมมีทอวอลแจ็ค ซันนี่ และก็เอมิดเริ่มเกมแล้ว เราเล่นกันในโหมด Arena นะครับ
Battle one.
เริ่มแล้วนะ โดยส่วนตัวผมยังไม่มีเทคนิคลึกลับหรือว่าแปลกพิเศษสำหรับ Medic ตัวนี้นะฮะ เพิ่งเล่นได้ไม่นานและ Medic ก็ไม่ใช่คลาสที่ผมถนัดด้วย แต่เริ่มต้นขึ้นมาก็คือ
I see you, Blitz.
วางเจ้าทุ่นฮิวนี้ไปครับ แล้วก็พยายามอยู่ใกล้ๆเอาไว้ฮะ หลังจากที่วางครบแล้วก็ยิงเจ้า เอ่อ คอยยิงเจ้าปืนนี้สนับสนุนนะฮะ โอเค จะสังเกตว่า Healing Burst ของ EMET ก็ ฟื้นค่อนข้างเร็วนะฮะ แล้วก็หลังจากที่โยนทุ่นไปครบสามแล้วเนี่ย เราก็คอย ยิงปืนปกตินะฮะ สนับสนุนไปนะฮะ ทุ่นยังอยู่ครบ monster ถ้าเกิดว่ายิงกระสุนนำร่องโดนแล้วหนึ่งครั้งเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง เอ่อซ้ำอีกนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องยิงซ้ำอีก ยิงไปทีเดียวแล้วก็ ลืมมันได้เลย
That's enough, Medic. You have done your duty.
นี่ครับโดนแล้วฮะ สังเกตว่าทำ damage ได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ Healing Burst ก็อย่างที่บอกครับ Healing Burst ที่ออกจาก ตัวทุ่นนะครับ มีความรุนแรงมากกว่า Healing Burst ที่ออกจากตัว EMET ครับ กำลังจะชนะแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นเพื่อนยังไม่มีใครตายเลย มาแล้วครับ นี่ครับนำวิถีเห็นเห็นเลยครับ
Hunters win!
ก็คือ skill ใช้สลับกันระหว่าง Healing Burst ยิงปืนช่วยนะฮะ ยิงจรวดนำวิถีช่วย
Two.
แล้วก็โยนทุ่นนะครับ สามอย่าง
Ready!
เนี่ยครับ ปึ๊บเราก็โยนเอาไว้ทั่วๆล้อ monster มา
Keep everyone safe!
โอ้โอ้โอ้โดนแล้ว อ๋อมีข้อมูลสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการฮิลของ เอ่อตัวทุ่นนะฮะสามอันเนี่ย ไม่ได้ทำให้ เอ่อความสามารถในการฮิลสูงขึ้นแต่อย่างใดนะฮะ คือมันก็จะไม่ได้ยิงแรงขึ้น ต่อให้ยืนลายล้อมด้วยเอ่อ ทุ่นถึงสามอันก็ตาม
Oh, I feel good. Real good. Thanks.
อุ้ย ยิงพลาด เนี่ยครับโยนไปแล้วก็ Healing Burst นี่ช่วย ช่วยให้เลือดกลับมาได้ปริมาณค่อนข้างเยอะ การที่เพื่อนเพื่อนนอนไปแล้วนะ โอ้โอ้โอ้หนีไม่พ้น อ่าโอเค โยนไปอีกอันหนึ่ง เรียบร้อยครับ
Yeah, Monster Hunters! Hey, let's get a trophy.
Hunters win!
Like a tooth. Does it have teeth? An eyeball? Something cool yeah, and gross.
ก็จบไปนะฮะหนึ่งเกมนะฮะ ก็ถือว่า เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นหมอที่มีสไตล์การเล่นที่ แตกต่างจาก หมอคนอื่นๆที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิง มันจะหมอตัวนี้จะมีประโยชน์มากกับศัตรูที่ทำ damage ได้ทีละน้อยอย่างเช่นกอก้อนเป็นต้นหรือว่าท่าพวกท่าค่อยๆลดเลือดท่าพ่นไฟหรือ Meteor Goliath ก็ตามผมว่ามันจะทำ damage ได้ดีกว่าเพราะว่ามันจะใช้การ heal เบาๆช่วยประคองชีวิตเพื่อนร่วมทีมเอาไว้ได้ ปัญหาของมันเท่าที่เล่นมาก็คือ heal ยังไม่ทันใจฮะ คืออาศัยต้องพึ่งพาทุ่นแต่มันผมคิดว่าถ้าเรียนรู้วิธีการ combo ตัวทุ่นกับตัว heal burst เข้าไปเนี่ยน่าจะ ได้ผลดี กว่าปัจจุบันนะขอใช้เวลากับมันอีกนิดนึงแล้วกันก็สำหรับวันนี้นะครับ gameplay สั้นๆอธิบายการใช้งานเจ้าตัว EMET คร่าวๆแล้วก็ไว้มาดูเกมหน้าที่ผมเล่นกับเพื่อนๆใน Evolve Thailand แล้วกันว่าวิธีการใช้งานของมันเนี่ยจะดีขนาดไหนครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการการติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ